เกจิอาจารย์ชื่อดังระดับตำนาน
หลวงพ่อทวดอาจารย์ข้าไปไหนไปด้วยทิ้งไม่ได้ แล้วพอเราท่านเช็คท่านจับขึ้นมาเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าใครคิดอะไรอยู่ในนี้
กลับมาอีกครั้งนะครับกับ EP นี้ผมนิววัสแก Channel ผู้ชายตัวกลมๆอารมณ์ดี EP นี้ผมจะพาไปพบกับเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับตำนานทุกซอกทุกมุม ไปกันครับ นมัสการหลวงพี่ครับ ขอเรียนสอบถามเกี่ยวกับประวัติของหลวงปู่ดู่ครับ ขอให้หลวงพี่ช่วยอธิบายเล่าพอเป็นสังเขป ให้ฟังด้วยครับ
ประวัติของหลวงปู่ท่านเกิดที่ตำบลข้าวเม่าบ้านสามเขาตรงกับขึ้น15ข้ามเดือน6ปีมะโรง
ครับ ครับ
2447อันก็มีพี่น้องด้วยกัน3คน
ครับ
คือนางทองคำสุนิมิตร
ครับ
และนางสุ่มพึ่งกุศล
ครับ
แต่ท่านเป็นคน สุดท้อง
ครับ
ตอนที่ท่านเกิดเป็นทารกมีเหตุการณ์ที่ท่านตกลงไปในน้ำช่วงนั้นน้ำก็น้ำหลากเป็นฤดูน้ำหลาก
ครับ
แต่ท่านตกลงไปในบ่อทั้งบ่อตอนนั้นแม่โยมแม่ท่านยังอยู่นี้หมามันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งโยมแม่ท่านเลี้ยงไว้
ครับ
ก็วิ่งไปวิ่งมาระหว่างตัวท่านกับโยมแม่โยมแม่ท่านกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวเนี่ย
ครับ
ท่านก็สงสัยเอ๊ะมันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะก็เลยไปดูเห็นหลวงปู่นอนหัวเราะอยู่ในน้ำ
ครับตกใจอะไรไม่ร้องไห้
ไม่ได้ตกใจนอนหัวเราะที่รู้ได้ยังไงเพราะว่าตะยวงเป็นหลานท่านแล้วเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่นอนหัวเราะยิ้มอยู่ในน้ำนะน้ำก็หลากแต่ว่าตัวท่านก็ไม่ไปไหนก็วนอยู่แค่นั้น
อ๋อบอกก็วนอยู่อย่างนั้น
แล้วก็ไปอุ้มขึ้นมา
ครับ
หลังจากนั้นก็โยมแม่ท่านก็เสียตอนที่ท่านยังเป็นทารกอยู่ท่านโตขึ้นมาได้4 ขวบโยมพ่อก็เสียอีกท่านก็เลยอยู่กับยายแล้วก็อยู่กับพี่สาวเลี้ยงมา
ครับ
แต่พอได้อายุครบบวชท่านก็บวช
ครับ
ที่วัดพระญาติเป็นอุปัชฌาย์เป็นพระอุปัชฌาย์
อ่า ครับ
หลวงพ่อแด่เป็นพระกรรมวาจาจารย์หลวงพ่อฉายวัดกลางคลองสะบัวเป็นพระอนุสาวนาจารย์
ครับ
ท่านก็ไปศึกษาที่ วัดประดู่ทรงธรรม วัดนิเวศธรรมประวัติและหลังจากนั้นท่านก็ธุดงค์ตอนนั้นได้คุยกับได้ฟังจากที่ท่านพูด ท่านธุดงค์อยู่7 ปีนะไปกราบ พระพุทธฉายสระบุรี
ครับ
กราบรอยพระพุทธบาท
สระบุรี
แล้วก็ไปพระแท่นดงลังทางกาญจนบุรีไปเจอฝูงควายป่าไม่ได้ทำอะไรนะมาเลียท่าน
อันตราย ออกมาเลียท่าน
แล้วก็ เดินวนรอบทักษิณาวัตรแล้วก็ไป
จริงๆมันดุมากนะ
ไฟป่านี่เจอขวิดอยู่แล้ว
ครับ
แล้วท่านก็เคยธุดงค์ไปทางเขาใหญ่ก็ไปป่วยเกือบไม่รอดธุดงค์ไปจน7 ปีแล้วท่านก็เริ่มอาพาธกลับมาอยู่วัดแล้วท่านก็อธิษฐานไม่ออกจากวัดเลยไง
แล้วทำไมหลวงปู่ท่านถึงอธิษฐานไม่ออกจากวัดครับ
ท่านตั้งใจปฏิบัติแบบว่าเอาตัวตายท่านบอกว่าถ้าไม่ตายก็ขอให้ได้ดีถ้าไม่ได้ดีก็ขอให้ตาย
เอาชีวิตเข้าแลกเลย
เอาชีวิตเข้าแลก
ได้แล้วได้ทราบว่าท่านฉันมื้อเดียวด้วย
ท่านฉันมื้อเดียวมาตลอดจนพ.ศ. 2500 เท่าไหร่25 27 28อะไรเงี้ย
ครับ
ชราภาพมากแล้วก็เขาก็เลยลูกศิษย์ลูกหาก็เลยขอร้องให้ท่านฉันหน่อยท่านก็ฉันสองมื้อ
ครับ
โอนอ่อนผ่อนตามไปตามเขาเขาก็จะได้ทำบุญด้วยอะไรด้วยท่านจะออกมาต้อนรับแขกก็ตอน 7 โมงเช้าเนี่ย
ครับ
ตี 2ท่านตื่นแล้วตื่นขึ้นมาภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
แผ่เมตตา
ครับ
เป็นประจำอย่างนี้ตลอดจน 7 โมงก็ออกมาจากกุฏิมารับ บางทีก็ออกมาก่อนนะ
7 โมง
มานั่งรับบาตรอยู่ที่นี่
หลวงพี่เคยได้ทราบว่าหลวงพี่ได้มาใส่บาตรหลวงปู่
มาใส่บาตรท่าน2 ปีกว่า
ในช่วงที่บวชเป็นพระแล้ว
ทุก บวชเป็นพระเราก็บิณฑบาตมาแล้วก็เอากับข้าวใส่ขันมาเอาข้าวใส่ขันมา
ครับ
มาถึงก็มาตักแล้วก็ใส่ แล้วท่านก็จะดึงขันเรามาแล้วท่านก็จะให้กับข้าวใส่ให้เราเอามาอีก
อ๋อให้กับข้าวกลับ
ทุกครั้งไปแล้วก็จะมีพระมาอย่างเงี้ยอีกประมาณสัก10 กว่ารูปก็มาทำแบบเนี้ย
หรือพระใหม่
พระใหม่พระเก่ามาเหมือนกัน
อ๋อแล้วเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นใกล้ๆกุฏิหลวงปู่
ตอนนั้นบวชไม่ทันหรอก ช่วงไฟไหม้น่าจะเป็นปี28นะถ้าจำผิดจำถูกก็ขออภัยด้วยนะช่วงที่ไฟไหม้เนี่ยอยู่ห่างกันแค่ ไม่กี่เมตรหรอก
ตอนนั้นไหม้ที่ไหนครับ
นี่แหละกุฏิอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อเป็นกุฏิตอนนั้นยังเป็นกุฏิพระอยู่
เป็นกุฏิพระ
อ๋อยังไม่ได้เป็นหอสวดมนต์
ใช่
ครับ
เป็นกุฏิไฟก็ลุกท่วม
ครับ
แต่อันนี้ตะยวงเล่าให้ฟังนะ
ครับ
ตะยวงนี่เป็นหลานท่านนะก็ได้สนทนากับหลวงพี่นี่แหละก็คุยกันแกก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีคนมาอุ้มท่านลูกศิษย์อะห่วงท่าน
ครับ ครับ
แต่ท่านไม่ไป
ครับ
ท่านก็ใช้ผ้าคีริ้วของท่านมีอยู่ผืนหนึ่งนะท่านก็นั่งโบกไป ไฟที่มันเคยเข้ามานะมันก็ตีกลับ <laughs> ไม่กลับมาได้
ก็เลยกุฏิหลวงปู่ก็เลยไม่ได้เกิดไฟไหม้แล้ว
ก็ยังอยู่เป็นปัจจุบันนี้ยังสภาพเดิม
ครับ
แต่ตอนหลังที่เราเห็นเนี่ยก็มีลูกศิษย์ที่ ยุคกลางๆ
ครับร่วม
ก็ มาบูรณะทำใหม่ให้สวยงาม
หาปัจจัยมาทำ
แต่ข้างในยังคงเดิม
ครับ ข้างในกุฏิของข้างในยังคงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยน
ข้างในยังคงเดิมไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรเลยพระพรหมที่เห็นนี่ก็องค์เดิม
หลวงปู่เป็นคนปั้นเอง
ลูกศิษ ย์ก็ช่วยกันปั้น
อ๋อลูกศิษย์ช่วยกันปั้นด้วย
ยกมาให้หลวงปู่หลวงปู่ก็มาช่วยยกขึ้นกัน
ได้ข่าวว่าพระองค์นี้10 คนก็ยกไม่ขึ้นพระพรหมองค์นี้
8 คนนะ
8 คน
8 คน
ครับ
หลวงปู่ ก็เอามือแตะๆพอมือแตะๆก็เบาไง
อ๋อครับหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ดู่ท่านมีความเกี่ยวข้องยังไงกันครับ
ตามที่ หลวงพี่เคยได้ฟังจากท่านมีอยู่ 2-3 ครั้ง
อ๋อหลวงปู่เป็นคนพูดให้หลวงพี่ได้ยินเอง
เป็นคนพูดว่า
ครับ
มาหาหลวงปู่ตอนหลวงปู่จะออกสา 2 ทุ่ม
อ๋อออกมาโปรด
ออกมาโปรดลูกศิษย์ทั้งหมด
ครับ
เราก็จะรู้ว่าหลวงปู่จะออกเวลาไหนเราก็มา ตรงเวลาบ้างก่อนเวลาบ้าง
ครับ
แต่ส่วนมากมาหลวงปู่จะนอนเอกเขนกตรงนี้
อืม
ถ้าไม่มีใครแต่ถ้ามีใครปุ๊บท่านจะลุกขึ้นนั่ง
ครับ
จะป่วยแค่ไหนท่านก็ลุกขึ้นนั่ง ก็เสร็จแล้วลาท่านกลับ พอลาท่านกลับก็มีพระด้วยกันนะพระเพื่อนกันนะ
ครับ
ก็อยู่ด้วยกันนะ
ครับ
หลวงปู่จะให้กลับก็กลับได้ ทีนี้พอลงมาแล้วท่านก็พูดตามหลังไปว่านึกถึงหลวงพ่อทวดก็ถึงผม
อืม
คือท่านพูดในลักษณะ ท่านกับเราเป็นพระ
ครับ
ครั้งต่อมาก็ได้ยินว่าหลวงพ่อทวดอาจารย์ข้าไปไหนไปด้วยทิ้งไม่ได้
ครับ
อันนี้ความเชื่อของหลวงพี่ได้ยินมาอย่างนี้ก็จึงคิดว่า หลวงปู่ทวดเป็นอาจารย์ท่านเพราะว่าท่านบอกว่าอาจารย์ข้าความคิดของแต่ละคน การเห็นของแต่ละคนเราไปห้ามหรือไปแย้งอะไรไม่ได้หรอกนอกจากว่าใครจะเชื่อใครจะรู้สึกอย่างไรก็เป็นเรื่องดีทั้งนั้นแหละ
ครับ
อย่าไปปรามาสก็แล้วกัน
ครับเพราะหลวงปู่ท่านได้กล่าวว่าหลวงปู่ทวดนี่ท่านมีบารมีเต็มท้องฟ้า
เต็มท้องฟ้า16อสงไขยขาดนิดเดียวอีกนิดเดียวเต็มตอนหลวงปู่ยังอยู่ใครเข้ามาบริเวณเนี้ย
ครับ ครับ
ขึ้นมาบริเวณเนี้ย จะมีความรู้สึกมันมีปิติแต่พอออกไปแล้วก็อีกเรื่องนึงเลย
ครับสิ่งหนึ่งที่ต้องนำกลับออกจากวัดก็คือน้ำมนต์
บางคนก็รู้ก็เอาไปบางคนไม่รู้
ครับ
แต่ถ้าใครเอาไปก็ถือว่า โชคดีเพราะน้ำมนต์เนี่ย
ครับ
สำหรับของหลวงปู่แล้วท่านจะให้กินหนึ่งไล่เสนียดจันไร
ครับ
ก็คนก็ไปกินแล้ว ท่านให้อธิษฐานว่ากินแล้วไล่ให้ไล่เสนียดจันไรที่อยู่ในตัวนะออกให้หมด
ครับ
ท่านบอกแบบนี้
แล้วพระครูบาบุญชุ่มท่านมีความเกี่ยวข้องยังไงกับหลวงปู่ดู่ครับ
คือครูบาบุญชุ่มในขณะที่ท่านทำกรรมฐานอยู่ ท่านเห็นรูปพระแก่ๆรูปร่างหน้าตาเหมือนหลวงปู่ดูเนี่ย
ครับ
ไปสอนกรรมฐานท่าน
ครับ
แล้วท่านก็เพียรพยายามหามาจนเจอ
ไม่
แต่ครูบาบุญชุ่มตอนนั้นมาก็ยังหนุ่มมากหลวงพี่ยังเจอท่านยัง 2-3 ครั้งที่มาวัดสะแกนะท่านยังเป็นพระหนุ่มหลวงปู่ไปสอนกรรมฐานในสมาธินะ
ครับ ตอนนั้น ท่านเจอหลวงปู่ในนิมิต
ใช่ในกรรมฐานในขณะที่ท่านทำกรรมฐานอยู่ได้มีรูปถ่ายไว้ที่นี่ด้วย
ครับแม้กระทั่งในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่
ท่านก็มา
ครูบาท่านก็มา
หลวงพ่อคงวัดเขาสมโพธิก็มา
ครับ
แล้วหลวงปู่ใกล้ จะมรณภาพเนี่ยหลวงปู่บุดาวัดกลางชูศรีก็มา 2-3 รอบ
ครับ
ที่มาเห็นก็คือ2 ครั้ง
ครับ
มานั่งสนทนาธรรม
ครับ
แล้วหลวงปู่บุดาท่านก็ เอาแป้งให้หลวงปู่หลวงปู่ก็โปะเต็มหัวหมดขาวหมด
ครับ ก็จะกลับ ให้หลวงพี่ช่วยแนะนำการปฏิบัติภาวนากรรมฐานของหลวงปู่ดู่ครับ
หลักการการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ ก็ใช้คำภาวนาไตรสรณคมอ่ะ
ครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิแค่นี้ง่ายๆวิธีการของท่านก็คือว่า ถ้ามีพระท่านจะให้กำไว้ที่มือสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่
ครับ
แต่ผู้ปฏิบัติเก่าๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องใช้พระก็ได้
ครับ
หนึ่งมีพระ ไว้กันสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ในการตกใจอันดับแรก
ทำไมถึงตกใจครับ
คนปฏิบัติใหม่เนี่ยเห็นผีบ้าง
อืม
ตามที่เขาบอกอ่ะส่วนมากจะเห็นทั้งนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
มาใหม่ๆหลวงพี่ทำหลวงพี่ยังเห็นบานตะไทยแต่มันเป็นของจริงบ้างของอุปาทานบ้างก็เลยต้องมีพระกรรมไว้สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ผู้ปฏิบัติเก่าก็ไม่ต้องแล้ว
ครับ ครับ
ภาวนาไปเรื่อยๆจิตสงบไม่มีอะไรซับซ้อนอ่ะ
ครับ เดี๋ยวกราบเรียนเชิญหลวงพี่พาไปชมพิพิธภัณฑ์ไปชมวัตถุมงคลต่างๆและอัฐบริขารของหลวงปู่ดู่ครับ
ได้
ครับหลวงพี่ครับที่หลวงพี่ได้กล่าวมาว่าหลวงปู่ท่านได้สร้างพระพิมพ์จำนวนมากเป็นพันๆพิมพ์ก็อยากให้หลวงพี่ช่วยพานำชมวัตถุมงคลและให้ข้อมูล คร่าวๆสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่บางรุ่นนะครับ
เดี๋ยวจะขอแนะนำพระบูชาที่หลวงปู่ท่านสร้างไว้ ก่อน 2500 จะเป็นเนื้อปูนทาชะแลก
ทาทองทางชะแลกกับทาทองบอลใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
จะเป็น
เป็นองค์
องค์สีดำ
อ๋อเป็นองค์สีดำนะครับเป็นพระพิมพ์ พระพุทธนะครับ
อันนี้ที่สาเหตุที่สีดำนี่ก็คือทาทองแล้วเจอ ควันธูปควันเทียน
อ๋ออันนี้ก็คือบูชาโดนควันธูปควันเทียนต่างๆ
ควันธูปควันเทียน
ก็เลยกลายเป็นสีดำ
ท่านจะบูชาไว้ที่โต๊ะหมู่ส่วนหนึ่งแล้วก็คือเพดาน
คือเพดาน
คือ
บนกุฏิ
บนกุฏิเหนือหัวท่านเลย
บ นกุฏิของท่านเลยก็จะมีพระบูชาของปู่ได้เอาไว้
รอบเลยรอบเลย
ครับ
แล้วควันธูปควันเทียนเนี่ยลอยขึ้นไป
ครับ
ข้างบนก็จะดำคือจึงดำอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็โลหะที่เป็น พิมพ์สุโขทัย
อ๋อที่เรียกกันว่าพระสวยใช่ไหมครับ
ใช่เลย
อ่า วันนี้ก็คือพระสุโขทัยพระสวย
บน ใช่พิมพ์ใหญ่
หน้าตัก 9นิ้ว นะครับแล้วก็มีหน้าตัก5นิ้วใช่ไหมครับ
ใช่ ข้างบนขององค์ใหญ่นั้นจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
อ๋อพระสวย9นิ้วนี่เกศถอดได้
ถอดได้
แล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระรุ่นนี้ลูกศิษย์ท่านใดเป็นคนสร้างครับ
คุณสำเภานะ
อ๋อท่านนาวาเอกสำเภาคมสันเป็นคนสร้างอ๋อ
ใช่ ส่วนพระบูชาที่เป็นเนื้อปูนเป็นรูป หลวงปู่ทวดซึ่งท่านเคารพนับถือเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้สร้างไว้หลายองค์ แต่มีอยู่สององค์ที่ท่านสร้างไว้ ให้กับโยมพ่อโยมแม่ท่าน
อ๋อ
คนละองค์
ครับเป็นองค์ไหนครับ
ก็ไม่ทราบได้เพราะมีหลายองค์
อ๋อก็เป็นจะเป็นแต่จะเป็นแบบนี้หน้าตักขนาดใหญ่ขนาดนี้
แต่จะ ใหญ่ขนาดนี้แหละ
ครับพวกนี้ไม่เคยพบเห็นเลยนะนอกจากในพิพิธภัณฑ์นะครับ
มีตามบ้านอยู่ไม่กี่หลังเท่าที่เห็นมา
อ๋อมี อ๋อ ครับก็ต้องเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดเลยที่
เป็นรู้สึกใกล้ชิด
จะได้
ใช่
ครับ
ส่วนที่เป็นพระบูชาประเภทโลหะสร้างโดยคุณจำนงเจริญฟูสถิตสร้างได้86องค์
อ๋อเท่าอายุหลวงปู่ดู
เท่าอายุหลวงปู่ดูเลยถ้า สร้างมากกว่านั้นแล้วเจ้าของเขาบอกว่าเบ้าแตกสร้างต่อไม่ได้
อ๋อบล็อกแตกเลย
บล็อกแตกเลย
บล็อกแตก
ก็เลยได้แค่86องค์หลังจากนั้นเราก็ทำต่อมาก็ประเภท
เป็นเนื้อปูน
ถอดพิมพ์ออกมาเป็นเนื้อปูนยุคต้นๆ
ครับ ครับ
จะทาฐานแดง
ปิดทอง
ปิดทองแบบชาวบ้าน
ครับอันนี้เป็นโยเป็นงานฝีมือของลุงเข่งใช่ไหมครับ
หลายคนช่วงนั้นจะมาเทในกุฏิหลวงปู่เนี่ยเทกันหลายคน
อ๋อ ครับ
ช่วยกันเทหลังกุฏิท่าน
ครับ ครับ
ว่างก็ไปเทในระหว่างที่เทท่านก็ให้ภาวนาไปด้วย
อ๋อให้ภาวนาไปด้วยระหว่างเท
ห้ามคิดอย่างอื่นให้ภาวนาอย่างเดียว
อ่าเพราะมันจะได้อานิสงส์ใช่ไหมครับในการสร้างพระ
เวลาคนทำเนี่ย ที่ท่านบอกเนี่ยจิตในขณะที่เราทำเนี่ยมันจะส่งไปที่พระเลย
ครับ
แล้วพอเราท่านเช็คท่านจับขึ้นมาเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าใครคิดอะไรอยู่ในนี้
อืมใครคิดไม่ดีอะไรเงี้ย
เป็นเรื่องที่ มีหลายครั้ง
ครับ
ลูกศิษย์เก่าๆจะรู้กันดี
ครับ ก็ถือว่าเป็นพระบูชาที่รุ่นสำคัญของปู่
หลายรุ่นไม่ใช่เฉพาะที่เทอันนี้พูดถึง 9 นิ้ว 9 นิ้วแต่ว่าที่ทำเนี่ยของหลวงปู่ก็มี
รุ่นหนึ่งเลย สองเก้านิ้วนะครับ ครับ
30-40 พิมพ์เหมือนกันนะ
ครับก็รูปเหมือนของหลวงปู่ดูก็จะมียังจะมีขนาด5 นิ้วอีก
มี
ก็เป็นฐานสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับอันนี้
ฐานสี่เหลี่ยมก็มีนอกนั้นก็เป็นพระประธานพรโลหะปี 2521
21 ครับ อันนี้สร้างเพื่อหาเงินรายได้เพื่อซุ้มจัดสร้างซุ้มประตูใช่ไหมครับ
จะสร้างซุ้มประตูและก็จะมีเป็นพระกริ่งด้วยองค์เล็ก
ครับ พระกิ่งองค์เล็ก
พิมพ์ออกมาเยอะเหมือนกัน
แล้วมีทั้งปิดทองทั้งทาทองใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ส่วนมากจะทาทอง
อ๋อครับ
ปิดทองเนี่ยองค์ใหญ่
เปลืองทอง
คนมีสตังค์เท่านั้น หมายถึงนะมีสตังค์และมีศรัทธา
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่มีสตังค์มีศรัทธาก็กระเสือกกระสนไปทำแต่ส่วนมากแล้วจะทาทองสำเร็จจากวัดไป
ครับ จะเป็น ครับตู้วัตถุมงคลตู้นี้ที่เป็นพระเนื้อผงทราบมาว่าหลวงปู่ท่านสร้างก่อนปี 2500 เรื่อยมาจนถึงปี 2532 หลวงพี่ช่วยแนะนำวัตถุมงคลบางรุ่นให้ชมหน่อยครับ
ตู้นี้จะมีวัตถุมงคลสร้างรู้สึกจะ หลัง 2,500 มานะ
ครับ
ก็จะมี สมเด็จเสด็จนิวัตรซึ่งเป็นรุ่นที่สำคัญของท่านรุ่นหนึ่งซึ่งจะขาดหาย
อ๋อ
ไปไม่ได้เลย
ครับ
นะ เวลาลูกศิษย์พูดถึงสมเด็จจะต้องพูดถึงองค์นี้นะสมเด็จเสด็จนิวัตรแล้วก็
ครับ
รุ่นอื่นก็จะมีเนื้อหลากหลายต่างๆกัน
ครับ
มันจะเป็นเนื้อผงผสมใบลานผสม
อืม
ผงโพใต้แม่ผสมผง พุทธคุณต่างๆตามแบบฉบับของพระโบราณที่ท่านทำนะ
ครับ ครับ
ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่สำคัญก็คือเศียรพรหมเนี่ยสร้าง 2519
เสียงพระพรหมพิมพ์ใหญ่
เศียรพระพรหมพิมพ์ใหญ่เอาพิมพ์ใหญ่เลยนะ
เอาพิมพ์ใหญ่ก่อนครับ
เอาพิมพ์ใหญ่เลยแหละ
2512
คือพิมพ์กลางพิมพ์เล็กเนี่ยจะมาทำทีหลัง
ครับ
อันนี้จะทำก่อน
ครับ
จะมีไม่สวยก็เยอะ
ใช่เพราะ
ส่วนมากที่หลวงปู่ลงมือเทเองเนี่ยจะไม่ค่อยสวย
ครับ
ไล่มาก็จะเป็นพรหมพิมพ์ใหญ่
พระพรหมพิมพ์ใหญ่
มีขอบและไม่มีขอบ
พระพรหมมีขอบแล้วไม่มีขอบปี2517
แกะโดยคุณ
โกง
โพโอ่ง
คุณโอภาสประพิษพงษ์พาณิชย์
ซึ่งเป็นเป็นใช่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลวงปู่สั่งให้ไปแกะ
ครับ ครับ อ๋อ
แกก็แกะไม่เป็นหลวงปู่บอกแกแกะได้
ครับ
แกก็แกะออกมาได้สวยงาม
ใช่
นะ
ถือว่าเป็น
ใช่เนี่ยเ
ของที่ยอดนิยมอันดับต้นๆของหลวงปู่เลย
ป็นรุ่นที่หลวงปู่ให้ความสำคัญ
ครับ
ไม่ได้แจกใครง่ายๆนะ
ครับ
ไม่ได้แจกใครง่ายๆ
และไม่มีจำหน่ายด้วยในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิต
ตรงนั้นท่านจะแจกเองเลย
ครับกราบขอบพระคุณหลวงพี่จันชัยมากครับที่ได้เล่าประวัติหลวงปู่ดูและประวัติการสร้างพิพิธภัณฑ์และวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่ดูวัดสแก ให้รับทราบครับ
เจริญพร
EP ต่อไปผมจะพาไปชมพระเครื่องของหลวงปู่ดูวัดสแกซึ่งหาชมได้ยากถ้าไม่อยากพลาดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง นิว วัดสแก Channel เป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะครับ แกคิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก แกไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก